สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายนะคะ มื้อนี้ยายกายบ้านทุ่งนะคะ กับพาพี่น้อง มาเบิ่งผ้าไหมเนาะคะ ซิ่นไหมเนาะคะ ซิ่นไหม ซิ่นไหมนี่ก็จะเป็นของ เป็นของยายกายเองเนาะค่ะ เป็นของของยายกายเองที่ว่าเฮ็ดไว้เฮ็ดเองเด้อค่ะนี่เฮ็ด เฮ็ดกับมือเฮ็ดเองเนาะค่ะ ตอนที่ ตอนนั้นก็เฮ็ดไปก็ขายไปคือกันเนาะค่ะได้ขายอยู่ แต่ว่าช่วงหลังๆมานี่ <laughs> บ่ได้เฮ็ดแล้วค่ะบ่ได้เฮ็ดค่ะบ่มีเวลา ค่ะ ก็อันนี้ก็เฮ็ดไว้ เอ่อโดน ไอ้แบบว่าก็บ่ก็บ่โดนเท่าใดดอกก็มีคนมาติดต่ออยากได้นี่ล่ะค่ะเพิ่นอยากได้อยากซื้อแบบนี้ล่ะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นเป็นมีเป็นมี อันนี้จะเป็นมี คันเครื่องเนาะค่ะ มีทรงเครื่องเนาะค่ะ อันนี้จะเป็น สีเส้นยืดนี่จะเป็นสีส้มเนาะค่ะ สีส้มค่ะ ค่ะ ค่ะ สีส้ม เออมีขันเครื่อง ทรงเครื่อง นาคนะคะ มีขอ มีขอนั่นล่ะค่ะ มีขอลายขอ ลายขอซื่อๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีดอกแก้วนะคะเฮ็ดดอกแก้วไว้ นี่ค่ะ เอิ้นดอกแก้วค่ะ ขันเครื่องขันเป็นเส้นยาวๆนี่ค่ะ ใส่ไหมขาวนะคะ ไหมขาวขันเครื่อง แล้วก็ อีก พื้นนี้นะคะ นำกันนี่ก็เป็น สีน้ำเงิน สีสีน้ำทะเลนะคะ สีน้ำทะเล เฮ็ดเองคือกันนะคะ สีน้ำทะเล ก็ เอ่อเป็นมีมีขอคือกันเนาะค่ะ มีขอขันเครื่อง มีขอทรงเครื่องเนาะค่ะ ก็ขายไปแล้วเนาะค่ะ เอ่อ สองผืนเนาะค่ะสองสองผืน แต่ละผืนนี่ก็จะเฮ็ดสี่เม็ดเนาะค่ะ แบบว่าคนอ้วนนะก็ใส่ได้เนาะค่ะ เฮ็ดสี่เม็ดเต็มๆเนาะค่ะ เฮ็ดเพื่อคนอ้วนเนาะ นี่ค่ะ เพื่อคนอ้วน ตัวเองก็บ่อ้วนปานใดดอกก็สามเม็ดกว่าๆนี่ก็ใส่ได้อยู่ค่ะ อันนี้ก็เฮ็ดไว้พิเศษเลยค่ะ เพื่อคนอ้วนก็เพิ่นก็ซื้อไปแล้วเนาะค่ะ เพิ่นว่าชอบลายแบบนี้สีนี้สีสองสีนี่ค่ะเพิ่นซื้อไปอย่างละสองสอง อย่างละผืนแล้วก็ผืนนี้อันหนึ่งผืนนี้อันหนึ่งก็ค่ะก็ต่อมานี่เนาะค่ะต่อมานี่ก็จะเป็นลาย เอ่อ ลายมีเนาะค่ะลายมีเฮ็ดเป็นมีชุดเด้อค่ะ อันนี้เป็นชุดเป็นชุดแบบชุดสีเดียวกันกับอันนี้เนาะค่ะสีฟ้าน้ำทะเลนี่เนาะค่ะ สีฟ้าน้ำทะเลนี่จะเป็นชุดนะคะเป็นชุดชุดหรือว่าสีพื้นเนาะค่ะข้างข้างในนี่จะเป็นสีพื้นค่ะ สีพื้น เอ่อตัดกระโปรงตัดไอ้ผ้าถุงสำเร็จเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายมี ลายมีนี่ก็จะเป็นมีมีกีบกระบกเนาะค่ะ อันนี้ นี่เฮ็ดเองคือกันค่ะ กีบกระบกค่ะเฮ็ดเอง เฮ็ดเองเป็นไหมบ้านนะคะ ไหมบ้าน ค่ะ ต่อมานี่ก็จะเป็นลายสี ใหญ่ๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นเพิ่นเอิ้น มีข้าวหลามตัดเนาะค่ะ มีข้าวหลามนะคะ นี่ข้าวหลามค่ะ ข้าวหลามตัดเนาะค่ะ มีข้าวหลามตัดเนาะค่ะ ค่ะก็จะเฮ็ดดอกแก้วอ้อมๆแล้วก็เฮ็ดน้อยๆไว้ข้างใน แล้วแต่ผู้มักสี สีแดงหรือสีขาวหรือสีน้ำเงิน สี เหลือง สีหยังสิก็สิเอามาใส่แบบนี้ได้เนาะค่ะ นี่ ใส่แบบนี้ได้ค่ะ เนี่ย ใส่ข้างในแบบนี้ได้ ใส่แบบนี้ได้ค่ะ นี่แล้วแต่เรามักสีนะคะ มักสี ต่อมานี่ก็จะเป็น มีมีใหญ่เนาะค่ะ อันนี้ลายใหญ่บ่แม่นมีลายน้อยเนาะค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น เอิ้นมี ดอกแก้วเนาะค่ะ มีดอกแก้ว มีดอกแก้ว เส้นยืน เส้นยืน สีน้ำ สีน้ำเงินเนาะค่ะ สีน้ำเงินแก่เนาะค่ะ เส้นยืนสีน้ำเงินแก่ แล้วก็เส้นทอนี่เนาะค่ะ ค่ะ สีแดง แดงเลือดหมูเนาะค่ะ นี่ค่ะ ทอเองเฮ็ดเองคือกันค่ะ ลายดอกแก้ว ดอกแก้วใหญ่เพิ่นเอิ้นเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมี มีเพิ่นเอิ้นมี มีบักจับเนาะค่ะ บักจับ จับน้อยเนาะค่ะ บักจับ เป็นมีบักจับเนาะค่ะ นี่ เส้นยืนสี เขียวเนาะค่ะ เส้นยืนสีเขียวเนาะค่ะ ก็เฮ็ดสีต่ำนี่เป็นสีลายลายนี่ เป็นสีขาวเนาะค่ะ เป็นไหมขาว บ่ได้บ่ได้ย้อมสีเนาะค่ะ บ่ได้ย้อมสี ไหมขาว ตำใส่ทอใส่เนาะค่ะ ไหมขาว แต่ละผืนนี่ก็จะมี จะทอได้อยู่สี่ สี่เม็ดนะคะ สี่เม็ด เพื่อเพื่อคนอ้วนเนาะค่ะ เพื่อคนอ้วน สี่เม็ดเต็มๆเนาะค่ะ คนอ้วนก็ใส่ได้เนาะค่ะ ค่ะ มาทางนี้ก็เป็นผ้าผ้าสลงเนาะค่ะ ผ้าสลงเนาะค่ะ สลงไหมเนาะค่ะ แล้วก็เป็นผ้า แพรผ้าแพรขาวม้าผ้าผ้าไหมคือกันเนาะค่ะ นี่ ไหมเฮ็ดตาน้อยเนาะค่ะ เป็นตาคูเนาะค่ะ นี่เอิ้นตาคู นี่สลงเนาะค่ะ สโลงไหม แล้วก็ผ้าขาวม้าไหม อันนี้ก็จะเป็นมีคือกันเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นมีด้าย ด้ายเด้อค่ะ อันนี้บ่แม่นไหม ด้าย ตอนนั้นก็เฮ็ดทั้งด้ายทั้งไหมนำกันเนาะค่ะ ก็จะเหลือไว้ไหมด้ายนี่ก็จะเหลือไว้อยู่สี่ห้าผืนเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นด้ายเด้อค่ะ ด้าย บ่แม่นไหมค่ะ เฮ็ดเองค่ะ ทอเอง ค่ะ พี่น้องค่ะ ด้าย เส้นยืนสีดำเนาะค่ะ เส้นยืนสีดำ แล้วก็ เอ่อ ดอก ดอกนี่ก็ดอกเหลือง เกล็ดเหลืองแล้วก็เกล็ดขาวเนาะค่ะ เกล็ดขาวเนาะค่ะ เส้นยืนสีดำ แล้วก็ เอ่อ ลงพื้นด้วยสีเขียวเนาะค่ะ นี่ค่ะ สีเขียว หลายสีเด้อค่ะ เที่ยว่าสิเฮ็ดได้แต่ละลายนี่ เฮ็ดยากอยู่ เที่ยว่าสิได้เนาะ ค่ะ คลิปนี้เอาออกมาโชว์ มาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะ มาโชว์เนาะค่ะ เอามาโชว์เนาะค่ะ ว่ายายกายเองก็เฮ็ดได้คือกันเนาะค่ะ เฮ็ดได้คือกัน มีคือกัน ขายคือกันเนาะค่ะ ค่ะ มีคนอยากได้ก็ขายคือกันเนาะค่ะ ขายคือกันค่ะ เพิ่นก็มีคนติดต่อซื้ออยู่เนาะค่ะ ค่ะ ยังมีอีกอยู่ เพราะว่าอยู่ในตู้ก็มีอีกอยู่ บ่ได้เอาออกมาเบิดดอกค่ะ มีอีกอยู่ ค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ โอกาสหน้าก็สิพาไปเบิ่งใหม่เนาะค่ะ หม้องใดก็สิพาไปเบิ่ง อันนี้ที่สวยๆงามๆ หลายๆหม้องหลายๆบ่อนเนาะค่ะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะค่ะ